สวัสดีทุกคนด้วยตอนนี้อยู่กับ Sigma and Lambda Channel เราจะมาดูตอนที่ หกสิบเจ็ด part สองกัน ไปไปดูกัน อันนี้ part หนึ่ง อือหือ เออ นี่ตัดแขนตัดแขน ป้าบ อือหือล้ม ป้าบ เออ นั่นแหละ ปืนพัง เฮ้ย อะไรอ่ะ เอาปืนหาย ปืนหายไปไหน เออ นั่นแหละ อาฮะหน้าสายนิสเป็นแผลเลย นั่นแหละ ตัดมัน ตัดมัน เออ พี่คิริโตะดีมาก ไม่ อะไรเนี่ย อือ เออไม่เอานะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ จีเหลี่ยม อ่า จีเหลี่ยม โอ้โห มันจะเอาอาวุธติดไปทุกที่เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย ยังมีทีวีอีก เฮ้ย ไม่ ไม่ จบ อะไรเนี่ย ไม่นะ นี่อ่า มา เรามาวิเคราะห์กัน ไป ไปดูกัน อ่า อันนี้ก็จะมาจาก part หนึ่งนะทุกคน อือหือ อันนี้มาจาก part หนึ่ง เดี๋ยวนะ ปรับภาพให้ชัดก่อน ภาพอาจจะไม่ชัดมาก เดี๋ยวปรับ อันนี้ชัดสุดละ Titan Camera เนี่ย อันนี้ก็จะต่อจาก part หนึ่งเลยนะ ที่พี่เขาจะปาดคอ Scientist นะ แล้วพี่ Titan Speakerman ก็แบบบาดเจ็บเต็มเลยนะ พวกเราน่าจะเพิ่งเห็นว่าพี่ Titan Speakerman มีมีดปักเต็มเลยนะ น่าจะเป็นมีดของเขาเองแล้วก็พวก Skibidi มันมาปักมั้ง ใช่ไหม อ่า พี่ Titan Speakerman ก็เลยยิงอัดหน้า Scientist Scientist มันไม่เป็นอะไรเลย มันยิงสวนกลับ พี่ Titan Cameraman เห็นจังหวะนี้ก็เลยไปปาดแขน แต่ Scientist ก็เอาแขนบังไว้ได้ แต่แขนมันแข็งแรงเกินไปมันก็เลยแบบ โอ้โห ไม่ได้เสร็จปุ๊บ Scientist ปล่อยลำโพงใส่ เสียงดังบึ้ม ล้มเลยนะพี่ใหญ่อ่ะ โอ้โห เสียงมันดังจริง ที่พี่ Titan Speakerman ไม่เสียบที่หัวนั่นก็เพราะว่า เอ่อ เดี๋ยว Scientist มันน่าจะยิงแน่นอนนะ เขาก็เลยเสียบปืนไปก่อนนะ Scientist ก็น่าแบบตั้งใจมาก แล้วเนี่ยเราจะเห็นตาเขาแดงชัดๆเลย แต่ว่าเขาอาจจะเป็นร่างอัปเกรดจริงๆก็ได้ เพราะว่า Scientist ไม่มีถังแก๊สอันนี้มาก่อน แต่เขาเพิ่งมี เขาไม่ได้ซ่อนด้วยนะทุกคน เพราะว่าถ้าเราดูเต็มตัวแล้วเขาไม่ได้ซ่อน ปืนของพี่ Titan Speakerman ก็เลยขาดนะทุกคน เพราะว่าถ้าพี่ Titan Speakerman เอาแขนอีกข้างหนึ่งมาบังเนี่ย แขนพี่ Titan Speakerman มันจะละลายนะทุกคน พี่ Titan Speakerman ก็เลยใช้ไฟตรงหน้าอกเป็นครั้งแรก ปาเข้าไป หน้า Scientist Toilet ถึงกับเหวอไปเลยอะ หน้าเขาก็เลยเต็มไปด้วยบาดแผล Scientist เอาเอาปืนของจีเหลี่ยมอะมันปืนรุ่นเดียวกันเลยถ้าเมื่อกี้สังเกตดีๆพี่ Titan Speakerman ก็ล้มไปเลยนะ พี่ Titan Cameraman ก็เลย ปาดไอ้ปืนนี้ออกไป ส่วน Scientist ก็ปัดกลับ ปล่อยคลื่นเสียงเสร็จปุ๊บพี่คิริโตะก็ได้บินมาช่วย ทำให้ขาดไปเลยนะ Scientist ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะตั้งใจที่สุดเท่าที่ทำมาได้ แล้วก็ปล่อยคลื่นเสียง พี่คิริโตะถึงกับเหวอไปเลยแล้วก็ ตกไปพี่คิริโตะน่าจะไม่ได้เป็นอะไรมากเพราะระเบิดมันระเบิดเบาๆ ส่วนพี่ Titan Cameraman เห็นจังหวะนี้ไปปาดตาไปปาดเลเซอร์ที่ตา Scientist แบบเจ็บมาก จีเหลี่ยมก็เลยมาแล้วจีเหลี่ยมก็มีไอ้ตรงหน้าอกเหมือนของเอ่อพวกไททันแล้วนะ เป็นสีเหลืองเหมือน Titan Speakerman แล้วก็เนี่ยเป็นเลเซอร์เดียวกับที่ Scientist ใช้เมื่อกี้ เสร็จปุ๊บ Scientist เอาอาวุธในปากเนี่ยไปดึงเลนส์ของพี่ Titan Camera ออกนะแล้วก็ปลดไอ้นี่ออกมา พี่ Titan Cameraman ไม่ได้เป็นคนทำลายนะคือปลดออกมาเองเลย แล้วตรงนี้เขาเขียนว่า Skibidi นะแล้วก็ทีวีเนี้ยก็ได้มีแสงเหมือนของ Titan ที วี Man นะ ทำให้ถ้าไม่มีเลนจะถูกสะกดจิต พี โอ วี Man ก็เลยใส่แว่นตาเพื่อไม่ให้โดนสะกดจิต แต่พี่ Titan Cameraman โดนดึงเลนออกมาแล้ว ก็เลยปาดคอตัวเอง โอเค งั้นเรามาวิเคราะห์กันว่าพี่ Titan Camera จะถูกช่วยเหลือด้วยใคร พี่ Titan Camera เนี่ยอาจจะมีเผ่าพันธุ์ใหม่อย่างเช่น Clockman เหมือนที่คุณดอมสตูดิโอได้ทำเอาไว้นะ ซึ่ง Clockman เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถเอ่อย้อนเวลาได้ อาจจะ มีเผ่าพันธุ์ใหม่ มาย้อนเวลาให้พี่ Titan Cameraman แล้ว Titan ที วี Man อาจจะกลับมาก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครช่วยแล้วนอกจาก Titan ที วี Man หรืออาจจะเป็นแบบ Dark Speaker มาช่วยก็ได้ อาจจะมาแก๊งเดียวกับตอนที่หกสิบหกอะ เพราะว่ามันมีแบบระเบิดแล้วไงแสดงว่าคอเขาอาจจะขาดแน่ๆ หรือไม่อ่ะ อาจจะใกล้จุดจบของ Skibidi Toilet แล้วก็ได้ แต่มันไม่คงจะเป็นแบบนี้เพราะว่า Titan Speakerman กับ Titan Cameraman ต้องไปอัปเกรดตัวเอง ถ้า Titan Cameraman ตาย Titan Speakerman ก็ต้องเป็นคนไปอัปเกรดแทน ก็ต้องรอเขามาอีกก็หลาย อี พี เลย อาจจะไม่ได้จบง่ายๆ Titan Cameraman อาจจะฟื้นมาก็ได้ แต่คอเขายังไม่ได้ขาดนี่ ใช่ไหมคอเขาแค่ระเบิด เนี่ยยังไม่ได้ตัดเข้าไปข้างในนะ ถ้าเอาออกมาน่าจะยังทันอยู่ แค่มีชิ้นส่วนหลุดออกมาเห็นไหมเล็กน้อย ยังไม่ ถึงกับตายหรอก น่าจะยังไม่ตาย เพราะพระเอกเนี่ยไม่มีวันตาย โห โอ้โห อือหือ เรามาสังเกตที่ พี โอ วี Man บ้างดีกว่า พี โอ วี Man เนี่ยเขาคือ Large Camera Man ทุกคนอย่าลืมแต่ว่า แขนเขามีสีขาวๆ ซึ่งอาจจะ เป็น Camera Man ปกติก็ได้ แต่มันควรจะเป็น Large Camera Man งั้นเรามาดูเสื้อของเขาบ้างดีกว่าว่า เขาเสื้อเป็นยังไงนะ มันต้องมีสักฉากหนึ่งอะที่เขาใช้มือ เนี่ยขาวๆอ่ะ ก็อาจจะเป็น Large Camera Man ตัวเดิมแต่ว่า เราจะไม่เห็นนะ เพราะว่าเขาไม่ได้ชูมือในใน เอ่อตอนนี้นะ ซึ่งตอนที่ Titan Cameraman เนี่ย เอ๋ ซึ่งตอนที่ Titan Cameraman เนี่ย เอ เขาจะปาดคอตัวเองเนี่ย มันก็เหมือนกับฉาก เออเออ มันน่าจะเหมือนกันนะ เออ คุณทำตัวเองชัดๆเลย แต่ไม่เป็นไร เราจะต้องเชียร์พระเอก ห้ามให้เขาตาย สู้ๆ Titan Speaker แล้ว Titan Camera เพราะแกต้องกลับมาให้ได้ พี่คิริโตะด้วย ขอร้องละพี่คิริโตะต้องไม่ตาย โอเคงั้นสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย